ย่างบ่ได้บ่อยู่
ย่างได้
อ่าครับมาครับกินตำบักหุ่ง
มันจังอืม
แกงหน่อไม้ครับผม
ว่านก็อยู่ไกลบ่ถึง
มันจังมันงอหมดแล้วมือนั้นจักย่างบ่ได้หรอก
ข้าวสวย โอ้แซ่บนี่นะตำบักหุ่งก็ได้
ย่างบ่ได้สิอยู่สภาพนั้น
ครับ
ขนาดว่าอั่นผู้ใดมาเบิ่งก็ว่า
อืม
มันขามันเหยียดได้มันบ่เหยียดบ่ได้มันก็ยังงออยู่คือเก่า
เอาเอาอยู่เลยน่ะ
คดคดขึ้นมาคือเก่า บ่บ่บ่
แม่มากินบ่แม่
มันบ่
นอกจากว่าสิไปประเทศอันนั้นน่ะ ที่ว่าอันย้ายหมอเตี้ยๆที่ว่าอัน
ไม่ได้จะนั่งอยู่
อยู่
ไม่กินบ่กิน
อิหยังอยู่มาเล ย้ายหมอที่ว่า
แม่นี่มึงอยากเนี่ย
คนพิการมาตั้งแต่เกิด
อืมครับ
แล้วเฮ็ดให้ย่างได้เบิ่งในคลิปน่ะ เนี่ยเลยส่งอิหยัง ตำบักหุ่ง
กินข้าวซุ่มกันยังมื้อสวยแซ่บแซ่บ
คิดว่าสิมีตำบักหุ่งแล้วก็สิซื้อข้าวปุ้น ว่าสิซักผ้าอั่นซุ่มดำหน้าตากแล้วบ่ทันได้ตากอยู่ในเครื่อง มาจากท้องห้องก็อีเปียก็ยายพวนแล้วก็
หน้าให้เดี๋ยวขาดไปตามมือแล้วยังมาแล้ว
เปียคือบ่เฮ็ดล่ะ
แล้วไปบางนึงก็ได้ไปดับแปดมาแล้วก็ได้มาโลกาเลยกา ใหญ่มันไงเด้อเรื่องโลกาเรื่องแรงเป็น
เอามือขมังอยู่น่ะโลกา ได้ละลอยอยู่น่ะ
เมื่อยเนาะ
โลกาแล้วไปดำหน้าซอยแม่
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน ข้าวสวย
ก็มันถือหลาเมื่อวานแดดกับขวบ
โอ้ แซ่บว่ะ
มันมาเดี๋ยวก็ได้มาโลกา
ว่านในลอยหนึงมาตั้งแต่ เที่ยงแต่ว่าคันบ่ค่ากินข้าวไว้มาเที่ยงน่ะ ก้าสี่ร้อยเท่าไหร่ สี่ร้อยหกสิบห้ามัด นี่อีกอ่ะ
อ่านไว้อย่างที่เขามันก็กิน
ค่อยมีวัน
มันหลายเนาะ มันเป็นขึ้นหลายฮะ
หน้าร้อนมัน
เอาแนวมาติดมันย่ำเขากินข้าว
มันหนามันเนาะแมงวันก็ได้ อยู่ไสก็หลายกันคือกันนี่แหล้วแมงวันก็ได้
ที่เกาหลีมีอยู่บ่
ญี่ปุ่นหลายกันหน้าร้อนน่ะ
ญี่ปุ่นก็หลาย
ครับ
ประเทศเขาก็มีประมาณนี้แต่เฮา
แมงสาบก็หลายหน้าร้อน แต่ว่าหน้าหนาวนี่
กรุงเทพแมงสาบน่ะสู้กรุงเทพเข้าบ่ได้เด้
หน้าหนาวนี่บ่มีเดะบัดนี้ ตายหมด จักมันลี้อยู่ไสบุหน้าหนาว
เดี๋ยวไปมันคือจังหนาอยู่เขาไม่มองตามมันแต่ไม่ไผ่ มึงมาว่างลุมผล
ข้างนั้นเคยไหมติข้างนั้นติโอ้เคยไหมติอืม เคยไหม เคยไหมนั่งไก่เคยไหม
ย่างก็นั่ง
แย่ต้อง
นั่งก็นั่งอี
หัว
หันข้างเริ่มหันข้างแล้ว
หัวหัวตัวเป็นถ้วยแกงทำไม
ไอ้เมียไปเลยแม่เป็นเมียรักหนี
บ่ได้
ไม่ได้ตอดบังอยู่
นี่ว่า
ตอดบังเมีย เดี๋ยวย่องไปเสื่องจักอาทิตย์ก่อน มันบอกว่าย่องตอนมันไปเสื่อง <laughs> หวงทุ่มยานมันหอดแท้แหละ ไม่ได้เสื่องหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมากินไหม
มันอ่อนอยู่ยายพอกิน
กินหนู
ว่าบ่แซ่บ
เขียวมึงอย่าอดเขาวอดน้ำด้วยเขียว
มันสร้างมันแหน่อยู่หั่นไผ
<laughs> อดเขา
เพราะว่ามันแข็ง
ไผ
อดเขาบ่ท่วงบ่
มันน่ะมันแหน่ล่ะ
อดเขาบ่ท่วง
บ่บ่แย่ใครก็เฮาบ่มีกินอยู่ดอก
นั่น
แม่นอยู่ดอก
พอดีกินอยู่ดอกมันนิ่มอยู่
อืม
แต่ว่ามันมุนผลอันนี้บ้านบ่เป็นเม็ด
มุนยามัน
มันอันเขาไม่ได้ตากฮอดสองเหลือสามแต่บ่แห้งน่ะเขางานเอียด
คักเข้าไป
ฮะ
คักเข้าไปคำตัก
มันขอบแต่อยู่ต้นมันเนาะ
แม่น
เจ็บตา
กรอบอ่อนน่ะใกล้แน่กรอบเจียง
อืมคักหลาย
ว่าสิไปเอายามาหยอดว่ามันสวยขี้มาบ่พอพวกแกม่นสามเขา
ของมักนี่แกงใหม่เนี่ย
ข้ามก็บ่ได้ก็ได้เลยจอดซะ
เนาะ หึ หึ
พอกวม
อืม เขาพ่วงบ่
อืม
อืม
โอ้ยจักมันเฮ็ดอีหยังบุ เฮ็ดให้หมู่รำคาญเนี่ย
ตั้งโดนโพด
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยอันเฮ็ดเพลงให้ม่วนๆว่าซั่น
อืม
ผู้ใดเฮ็ด
ครับเนาะ
ผัวข่อย
ก้นก็บอกไปพุ่นนะครับมือผู้จำนะก็เมียงนะ
โอ้คนมันสวยมันเว้ย
ก้นมือเจ้านี่เนี่ย
มันคือเป็นฟอร์ดแล้วมันเป็นฟอร์ดมันบ่นั่นบ่โอ้แล้วบ่
ฟอร์ดอุ่น
อืมได้อยู่
ครับ
แค่อย่างเดียวบ่จับ
แม่นอยู่ยายพันธุ์เราบ่มักเด้
เฮ็ด
มันก็ยังเฮ็ดบ่ค่อยได้เด้อเดี๋ยวนี้ก็ แกงก็ไม่กูก็ต่ำใจเลย
คือจะไปวัดอยู่บ่
ไปก่อน
กูถามหาอยู่บ่
บ่ได้สั่งเผ็ดพอดี
บ่เห็นหน้าปู่โดนแล้วนี่
ถามพูด นำหน้ากับไผ ยายพันธุ์
อืม
ด้วยมาจอยอยู่บ่นั่นนี่มาสิมานี่ล่ะปู
อืม
ถามอยู่อีตัวน้อยกับ ถามหมาก่อนแล้วอีตัวน้อยก็ได้ เรื่องว่านี่ก็โทรขึ้นมาอีเนี่ยอีเป้ต้องไปเอาแนวกิน แกงก็ไม่ถุงนึงแกงขี้เหล็กถุงนึง
อืม
ขนมจองอ่านขนมอย่าง อย่างเนี้ย
ปู่โทรบอกยายพันธุ์เด้อ
ตัว
ยากหยังเนาะลิ้นเราจักเปียกนึงก็ ล่วงมั่ง <laughs>
อยากถึงว่าเวลาเนี่ยมัน
ลิ้นเราเปียกนึงก็แล้วฮอดค่ำหมดแล้ว
เดี๋ยว กูไปป้อนมันไม่ใส่มือนี่ก็ลิ้นใส่แก้วมันบ่อร่อยให้ดูด
<laughs>
เสิร์ฟกับแก้มพร้อม
อืม
ก็ศีรษะเนี่ยที่จริงขึ้นตั้งแต่
อืม
เที่ยงครึ่งพุ่น เสิร์ฟกันอยู่
ลูกบ่ได้ก็ยังกินเหล้าอยู่เนาะ
มันนั่งอยู่เนาะ
กินแล้ววะ
นั่ง
เขาหมดบ่
เขามีอยู่
ฮะ
อือคือถือกันบอก
นี่เขาอยู่ในที่นี่หลายอยู่
ว่าสิหุงข้าวกินช่วยว่าซั่นก็เลยมากู
เพิ่นย่านกล้องไอ้ทุย
เดี๋ยวไปโลกกาซอยยายบัววันคนเด้อเดี๋ยวสิมาเอ้ยสิมาแว่ดอกเด้
ฮะ แล้วไอ้กล้องบ่
ย่านกล้องไอ้ทุยเพิ่นเฝ้าดุ
อ
ฮะ
ที่แรกอันพี่เอ้ยว่าจม จมว่าข่อยบอกมา
กินมือมันก็แซ่บ
เอ้ยทำมาหากินได้มามื้อใดก็ก็หมดคู่มือซั่นดอก มื้อแรกมาแว่ดอกเด้อเออนั่นน่ะมาแว่เด้อนั่นน่ะ
โอ้ฮ้อนคักเนาะมื้อนี้เนาะ
ขอบคุณของสองห้องหวานบ่แซ่บคือจังอีกิน มันเป็นจัง
สำบายแต่บ่เกี่ยวแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เดือดร้อนร้อนใจหยังมีกินก็กินบ่มีก็บ่กินเด้
ไผ เขียวบ่อืม
เขียวเอ้ยเขาห่มนะลูกหลานสีเขียวดิ
<laughs> ลืมฮ้อนมาแฮงนั่นน่ะ <laughs> ลืมฮ้อน
มันก็บ่ไปดึงก้าฐานว่าเขียวสิไปมาดดอก น้ำแข็งบ่นี่เนาะ
เที่ยวสอง
หือ
เที่ยวสองแล้วมันมา
อืม
มันร้อนเนาะมันได้ขายดีน้ำแข็ง
ก้าน่ะงามหลายใหญ่เอ้ย
หน้าผู้ใด
มันก็โลกง่ายหรอก
ไปเบิ่งเลย
ไปแล้ว
อยู่สองห้องอยู่ห้องไหนวะ
อืม
เฮาขี่ไป
ไปทางไหน
กินอยู่
อันเส้นหลังไปรษณีย์แม่นบ่
กินจะลืมอิ่มมื้อนี่
เส้นไปลงเทียนแม่นบ่
โอ้
เฮาเลี้ยวขวา เข้าอันวัดใหญ่น่ะเส้นเข้าไปตลาดเข้าไปวัดใหญ่อะหั่นล่ะมันสิอยู่ไสอืมเข้าไป
อยู่หมองเถียงหน้าหั่น
ให้ใหญ่ให้ใหญ่หม้องเฮาโค้งถนนนี่
อ่ะ
ให้ของเรา แล้วข้ามไปอีกสองล็อกล็อกที่สามเป็นของเรา
อืมเห็นอยู่หน้าหน้าพวกอยู่นั่นทำไมเนาะ
มีแต่ห่มไผ่หม้องตะกร้าน่ะ
อืมอยู่กับไพ่หั่นน่ะ
แม่นของไผบ้าน
อ๋ออ๋ออ๋อฮู้แล้วจ้ะ ฮู้แล้วก็หน้าหมองนั้น
ทุกปีละวาน ปีละดับ สิเป็นหน้าอยู่แปดไร่
ทุ่งนาเออเติดหมอ
อืมตรงหน้าเกิด
มองห้วยอ่ะ
คิดห่วยอ่ะ
ที่มันเป็นกอไผ่
ของคลองน้ำน่ะ
แล้วบอกหาไปสิบหาคน
อืม
โลกน่ะ โลกคือดำ
ดำ ดำ
อ๋อดำ
จะไปน้ำสูนี่นะสู
โลกนี่เฮาไปโลกแต่เฮาก็ได้ดอก หาหกคนเฮาเนาะ
พอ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 บัดนี้โอ้
มันละสี่บาทเนาะ เฮาได้ลอยมาเท่ากับเรือเพื่อน
มันละสี่บาทเหมือนกันน่ะ
อืม
อืม
สี่บาททั้งร้อย
บอกเพิ่นว่ามันละสี่บาทเนาะ
ร้อยละตี ลูกกา
มาละ
กูโลกก้ามื้อนั้นน่ะ
ห้าร้อยกว่า
มาละสี่บาท
กูโลกก้าฮอดค่ำฮอดมืดเมิดมือเมิดเว้นฮอดค่ำใหญ่มาแต่ดำหน้ากูได้ก้าร้อยแปดมัด เมิดมือเมิดเว้นบ่ได้เศร้า
บักวอนมึงเบิ่งบ่เฒ่ามึงน่าสิเอายายพันธุ์ไปลกกะ
บ่เลยบ่สู้แล้วโลกาบ่สู้ไปเท่าไดกูก็บ่สู้
อ้าว
แท้แห้งอ่ะ
อันนี้บ่ยากเด้อข้อยเบิ่งมาแล้วเตะออกแตกพวกๆพุ่นล่ะเผลอๆบ่ได้เตะซ้ำ
อืม
อีหลีดินตัวนี้น่ะ
ลุกง่ายบ่
แม่น
มันเป็นขี้ดินทรายบ่
เขาบอกว่าโอกาสจากบ่สู้
มันบ่แม่นขี้ดินทรายมันเป็นขี้ดินแบบที่ว่าขี้ดินดำแต่ว่ามันง่าย มันสิเป็นดินปุยมันบ่แม่นดินเหนียว
ท่านน่ะ
ดินแดง
อืมอยู่เด้อบ่เนี่ยโอ้ย
มึงขอพูดตอนกินผู้เดียว
เนี่ยเอาไปแม่
ต้องพักผ่อน
อิ่มแล้วบ่เนี่ยไปเถอะไปนอนแล้วบ่บ่เนี่ย
หาหมองอยู่จ้ะ
พุ่นบ่ห้าโมงแลงผมค่อยติ
มึงคำคำบ่เน้นบ่
เออพุ่นแล้วอืม
สิไปอยู่บ่ล่ะด้วย
บ่แล้วพอแล้วครับ อยู่ละ